สวัสดีครับ ลุงแอร์นะครับ วันนี้ลุงแอร์ก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมครับ วันนี้ จะพามาดู หน่อกล้วย หอมทองนะครับ ลุงแอร์ปลูกไว้ ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับ เพื่อที่จะเอาหน่อไปทำพันธุ์ มาดูต้นนี้ ว่า หน่อของ กล้วยหอมทอง เยอะมาก ลุงแอร์จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไป เนี่ยครับ เท่าที่นับได้ก็สักประมาณ 10 กว่าหน่อครับ ลุงแอร์ มีวิธีทำยังไง ก็จะมาพูดถึงเรื่องจุลินทรีย์ ที่มาใช้เป็นประจำเลย ก็คือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เนี่ยครับ ตั้งอยู่ตรงหน้านี้เนาะ แล้วทำไมมันแดง ลุงแอร์ก็ได้น้ำซาวข้าวที่ เป็นข้าว แถวภาคอีสานเขาเรียกข้าวกำมันเนาะ ลุงแอร์ก็แช่ไว้แล้วก็มานึ่งทำขนมเสร็จแล้วก็มาใส่ ขวดแล้วก็ เอาน้ำตาลแช่ไว้ มันก็จะออกมาเป็นจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวนะครับ หอมมาก จุลินทรีย์ตัวนี้ ลุงแอร์ก็จะเอามาลดพวก หน่อกล้วยตะไคร้ พืชผักที่อยู่ในสวนลุงแอร์เนี่ยเนาะ มันจะช่วย ให้การแตกหน่อการแตกกิ่งเนี่ย เร็วมากครับ เนาะ ใครสนใจก็ลองทำดูนะครับ เนี่ยครับน้ำสีแดงๆ สวยมากครับ ขอบคุณครับ